รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่สิบเจ็ด คุณลุงใจดี เช้าวันจันทร์กับบรรยากาศที่แสนสดใส ผมในตอนนี้หายป่วยแล้วเรียบร้อย ซึ่งต้องขอบคุณพร้อมที่ดูแลผมอย่างใกล้ชิด จนผมกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่ผมกับมันได้ปรับเข้าใจกันอีกหลายเรื่อง จนตอนนี้เรากลับมาเป็นอย่างเดิม ส่งตรงนี้พอ เดี๋ยวมึงไปเรียนสายอ่ะ ผมหันไปบอกพร้อม ทิ้งใจขับรถไปส่งผมที่หน้าคณะ ทั้งที่มันนั้นก็มีเรียนเวลาเดียวกันไม่ต่างไปจากผม แต่กูอยากไปส่งมึงที่ห้องอ่ะ ไม่ต้อง แล้วก็จอด กูจะลง ผมจำต้องทำหน้าไม่พอใจใส่มัน เพราะไม่อย่างนั้นมันคงไม่ทำตามที่ผมต้องการอย่างแน่นอน พร้อมเองก็ทำที่ถอนหายใจ เพราะไม่อาจไปต่อได้ หลังจากการจอดรถตามที่ผมบอกทันที ตอนเย็นเดี๋ยวกูมารับนะ กูเลิกเรียนบ่ายสาม ส่วนมึงอ่ะหกโมงเย็น แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมารับอ่ะ ผมรีบแย้งทันที พร้อม กูรู้ว่ามึงอยากชดเชยสิ่งต่างให้กูอ่ะ แต่ขอร้องได้ไหม มึงเองอ่ะ ก็ควรทำที่ของตัวเอง ถ้ามึงคิดแบบนั้นแล้วมันกระทบการเรียนของมึงอ่ะ สิ่งแรกที่กูจะทำก็คือ กูอ่ะจะไม่คุยกับมึง เซฟ กูจะทำตามที่มึงบอกทุกอย่างเลย กูสัญญา แต่ถ้ามึงอยากรับกูจริงๆอ่ะ ก็ไปรับที่ร้าน กูทำงานเลิกสามทุ่ม พอรู้ว่ามันอยากไปรับ ผมก็เลยเปลี่ยนมันบ้าง และทำให้พร้อมกลับมายิ้มได้อีกครั้ง กูไปละ ตั้งใจเรียนล่ะ ผมหันไปยิ้มให้ และรีบลงจากรถ ทั้งยังยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายยอมขับรถไปที่คณะตัวเองจริงๆ และพอรถพ้นสายตา ผมก็หันกลับเพื่อเดินเข้าคณะ และได้ทำให้ผมได้เจอกับใครบางคนโดยบังเอิญ ไงมึง คืนดีกับมันแล้วสินะ เจมส์ไอทักผมด้วยรอยยิ้ม ซึ่งผมเองก็เดินไปหา และตอบกลับไปอย่างอารมณ์ดีไม่ต่างกัน อืม แต่กว่าจะเข้าใจกันได้ก็เจ็บไปเยอะ เรื่องนี้ก็ต้องโทษพวกมึงสองคนนั่นแหละ ไม่ยอมคุยกันตั้งแต่แรก เก็บไว้ได้ไงตั้งสามปี เจมส์ส่ายหน้าเบาๆให้กับความสิ้นคิดของผม ที่ทำไปอ่ะ ก็คงเพราะรักมั้ง ผมคิด เพราะถ้าไม่ใช่แบบนั้น ผมคงไม่คิดทำอะไรแบบนั้น ยอมให้อีกฝ่ายได้ประสบความสำเร็จ โดยไม่คิดสนใจว่าตัวเองนั้นจะเป็นยังไง ถ้าไม่ใช่รัก ก็คงไม่มีใครกล้าทำอะไรแบบนี้อย่างแน่นอน ก่อนจะรักคนอื่นน่ะ กูว่ามึงอ่ะรักตัวเองก่อนนะเซฟ ถ้าวันนั้นมึงก้าวพลาด วันนี้มึงคงไม่ได้มาอยู่ตรงหน้ากูแบบนี้หรอก ใช่ไหม คำพูดของเจมส์ทำให้ผมได้คิดตาม และมันอาจจะเป็นแบบนั้นได้ ใช่ ตอนนั้นกูทำงานหนักจนเกือบเสียพายุไปอ่ะ ผมยังไม่ลืมเหตุการณ์ในวันนั้น และมันก็ตอกย้ำผมมาตลอด จนถึงทุกวันนี้ กูว่าเลิกพูดถึงมันเถอะ ตอนนี้ก็เวลาเข้าเรียนแล้วอ่ะ กูต้องไปก่อน มึงเองอ่ะ ก็รีบไปเรียนได้แล้ว แหม ไล่กูเลยนะ เจมส์ส่ายหน้าเบาๆ ผมเองก็ทำเพียงแค่ยิ้มให้ และรีบฝีเท้าตัวเองทันที แต่เดินไปเพียงไม่กี่ก้าว ก็โดนคนด้านหลังเรียกเอาไว้ เซฟ ว่าไง ยินดีด้วยนะเว้ย ขอบคุณนะ แล้วมึงเองอ่ะ ก็รีบเป็นแฟนได้แล้ว จะได้มีความสุขกับเขาสักทีอ่ะ ใครจะไม่ชอบคนอย่างกูวะ มีแล้วกัน ผมยิ้มให้ไม่นึกถึงใครบางคนที่ผมรู้จักดี เอาไว้กูจะแนะนำให้มึงรู้จักนะ เจมต้องทำหน้างงเมื่อได้ยินที่ผมพูด แต่เพราะเวลาที่เหลือจำกัด ผมเลยทำเพียงแค่ยิ้มให้ เล็กฝีเท้าตัวเอง เพื่อให้ทันจากเขาสอน สิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันหลังจากวันนั้นก็คือ ทุกเช้า พร้อมจะขับรถมาส่งผมที่หน้าคณะ แต่ถ้าวันไหนที่ผมไม่เรียนสาย ก็จะเดินมาส่งผมที่ด้านใน และนั่นทำให้พร้อมกลายเป็นเป้าสายตาอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่พร้อมก็ไม่คิดสนใจ และแสดงสถานะที่ชัดเจนว่าเป็นอะไรกับผม มันเลยทำให้คนที่เห็นต้องถอยหนีไป ส่วนตอนเย็นนั้น พร้อมก็จะไปรับผมกลับจากร้าน และพาผมไปหาข้าวเย็นกิน ก่อนจะกลับเข้าหอพัก ส่วนตอนกลางคืน พร้อมก็ยังคงทำหน้าที่แฟนที่ดี ดูแลผมทุกอย่าง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะทำได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องแบบนั้น เซฟ เรากลับมาคบกันแล้วอะ ทำไมถึงทำแบบนั้นไม่ได้อ่ะ พร้อมทำทีงอแง เมื่อไม่ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ ผมก็ใจดีว่าคนเป็นแฟนย่อมมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น แต่ผมกลับไม่พร้อมที่จะให้เรื่องแบบนั้นกลับเข้ามา ผมชอบเวลาที่พร้อมสัมผัสร่างกาย แต่พอจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น มันกลับทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมา มันเหมือนกับว่าผมยังจำความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดนั้นอยู่ จนไม่อาจทำให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นได้ กูขอโทษ ผมเอ่ยอย่างรู้สึกผิดที่ไม่อาจให้สิ่งนั้นกับมันได้ มึงไม่เป็นไรใช่ไหม พร้อมที่สังเกตเห็นท่าทีของผมแปลกไป ก็รีบเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรเซฟ กูไม่อยากได้มันแล้ว แต่มึง ดูก็รู้ว่าพร้อมมีความต้องการ แต่ผมกลับทำมันไม่ได้ ช่างมัน ตอนนี้สิ่งที่กูสนใจอ่ะ คือมึงมากกว่า พร้อมกอดผมเอาไว้จนแน่น และนั่นให้ผมกลับมารู้สึกดีขึ้น พร้อม ว่าไง ถึงเรื่องนั้นกูจะให้มึงไม่ได้ แต่มึงจูบกูได้นะ ผมพูดออกมาเบาๆ ซึ่งนั่นให้พร้อมยิ้มออกมาหลังจากได้ยิน อย่าเลย มึงก็รู้ว่า ถ้ากูจูบ มันไม่จบแค่นั้นน่ะ พร้อมรีบบอกทันที ซึ่งผมก็เข้าใจ นี่ก็ดึกแล้วอ่ะ กูว่าเรารีบมากันดีกว่า พรุ่งนี้มึงมีแต่เช้าไม่ใช่เหรอ พอได้สั่งให้นอน ผมก็เลยยอมต้องทำตาม พร้อมปล่อยให้ผมเดินลงนอนตามเดิม ส่วนมันก็ขยับตัวมาด้านข้าง ก่อนจะดึงมือผมไปกุมเอาไว้ แค่นี้ก็พอแล้ว พร้อมกดริมฝีปากตัวเองลงที่หลังมือ และจากนั้นมันกลับตาลง ส่วนผมก็ได้แต่มองใบหน้านั้นด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหลับตาลง และหลับตามไป ไง พายุ ในทุกวัน ผมจะโทรไปหาลูกชาย และพูดคุยมาอย่างปกติ แต่มาพักหลังๆ ผมได้ให้พร้อมได้เจอหน้าลูก ซึ่งมันนั้นก็ตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่มันนั้นจะได้คุยกับลูกชายตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นผมกลับมีเงื่อนไขให้มันกับเรื่องนี้ พร้อม มึงสัญญากับกูก่อน ว่ามึงจะไม่บอกพายุว่ามึงคือใครอ่ะ นั่นคือสิ่งที่ผมรีบพูดกันไว้ก่อน ไม่ใช่ผมอยากให้ลูกได้ดูว่าพร้อมคือใคร แต่เพราะถ้าพายุรู้เข้า คงจะร้องไห้และร้องหาพร้อมอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น มันคงแย่มากแน่ๆ ดังนั้นพายุต้องรู้จักมัน ในฐานะเพื่อนของผม หรือไม่ก็คุณลุงคนหนึ่งไม่ต่างไปจากเจมส์ เหมือนอย่างล่าสุดที่ผมนั้นส่งของเล่นไปให้ แรกๆพร้อมก็ไม่ค่อยโอเคที่ต้องทำแบบนั้น แต่เพราะอยากคุยกับลูก มันก็เลยต้องยอมทำตาม พายุครับ มีคุณลุงใจดีอยากเจอพายุนะครับ ผมยื่นมือถือไปให้พร้อม และนั่นทำให้มันถึงกับจ้องใบหน้าของพายุไม่วางตา พายุเองก็มองมันด้วยรอยยิ้ม ทั้งยังเรียกมันตามที่ผมบอกอีกด้วย คุณยุง พร้อมถึงกับน้ำตาไหลออกมาที่ตัวเองไม่สามารถแสดงตัวตนของตัวเองได้ ครับ คนเก่งของพ่อ คำว่าพ่อของพร้อมนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่พร้อมก็พยายามยิ้มให้กับลูกตัวเอง คุณยุงร้องไห้ พร้อมพูดอะไรต่อ หากแต่ก้มหน้านิ่ง พร้อมกับปล่อยน้ำตาออกมา อดทนไว้ก่อนนะ ไว้ปิดเทอม เราไปหาพายุด้วยกัน อืม เซฟ กูอยากเจออะ อยากกอดลูกสักครั้งอะ ผมทำเพียงแค่ตบบ่ามันเบาๆ และหยิบมือถือจากมันมา พายุครับ แม่ต้องวางแล้วอะ เอาไว้แม่โทรไปหาใหม่นะครับ บ๊ะบาย มือน้อยโบกมือลา พร้อมกับสายที่ถูกวางลง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ และแล้วพร้อมของเราก็ได้คุยกับลูกแล้ว แต่เป็นการคุยในฐานะคุณลุงใจดีคนหนึ่งนะครับ ทำเอาพร้อมของเราถึงกับร้องไห้ออกมาเลยทีเดียว ที่ไม่สามารถแสดงฐานะตัวเองว่าเป็นอะไรกับพายุนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนหน้า พร้อมจะได้เจอกับพายุหรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย